เครื่องเจียร์ไร้สาย Worcraft 4 นิ้ว 20 โวลต์ ตัวนี้เป็น brushless motor นะครับสำหรับเครื่องมือช่างอีกหนึ่งเครื่องมือจำเป็นมือใหม่หรือว่ามืออาชีพเนี่ยต้องมีเลยก็คือเครื่องเจียร์นี่แหละครับ เพราะว่ามันสารพัดประโยชน์เนาะนอกจากงานตัดแล้วก็จะเป็นพวกงานขัดนะครับ หรือว่าจะเป็นงานอื่นๆที่ไม่ใช่เกี่ยวกับงานเหล็ก อย่างเช่นพวกตัดไม้ก็เปลี่ยนเป็นใบตัดไม้ได้ หรือว่าจะเป็นงานตัดกระเบื้อง ตัวนี้ความเร็วรอบสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 8,500 รอบต่อนาทีเลย สวิตช์เปิดปิดก็คือเลื่อนใช้งานแค่นี้เองครับเขาก็จะล็อกตัวเครื่องให้เราทำงานไปปรับได้ 2 เกียร์นะครับ จะมีเกียร์ 1 แล้วก็เกียร์ 2 ความเร็วเกียร์ 1 ก็อยู่ที่ 3,500 รอบต่อนาที อย่างตัวแบตตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ 10 เซลล์นะครับ 20 โวลต์ สามารถเช็คสถานะของไฟได้ อย่างตัวแบตเตอรี่ก็ใช้งานร่วมกับเครื่องมือไร้สายของ Worcraft ได้ทุกอย่างเลยนะครับ ขึ้นพื้นที่สูงก็ไม่ต้องเสี่ยงดึงสายไฟขึ้นไปแล้ว เพราะว่าใช้งานกับแบตเตอรี่อีกหนึ่งข้อดีคือเขาจะมีตัวตะข่ายตรงนี้เอาไว้ป้องกันเศษฝุ่นมาเข้ากับตัวแบตเตอรี่ แรงไม่ตกครับ ตัวนี้จะมีราคาเครื่องเปล่าแล้วก็ราคาพร้อมใช้นะครับ สนใจแบบไหนลองดูที่มุมล่างซ้ายเลย